เปิดวาร์ปนนนี่ณัฐชานางเอกลูกครึ่งไทยเยอรมันแห่งช่อง 8 ประวัตินนนี่ณัฐชาชูมัคเคอร์เจ้าสาวป้ายแดงมากความสามารถดีกรีระดับนางเอกช่อง 8 ฝากผลงานไว้อย่างมากมาย เรียกได้ว่าเป็นคู่รักวงการบันเทิงที่สละโสดอีกหนึ่งคู่สำหรับนนนี่ณัฐชาชูมัคเคอร์ นางเอกสาวจากช่อง 8 และแอคมี่วรวัฒน์นาคแนวดี นักร้องนำวงดับเบิลนีฟและ CEO นักธุรกิจระดับหมื่นล้านที่ได้เข้าพิธีวิวาห์สุดอลังการไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา ท่ามกลางผู้เข้าร่วมงานและชาวเน็ตต่างแสดงความยินดีกับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน วันนี้จึงขอพาทุกคนมาทำความรู้จักเจ้าสาวลูกครึ่งป้ายแดงคนนี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เปิดวาร์ปนนนี่ณัฐชาเจ้าสาวป้ายแดงดีกรีนางเอกช่อง 8 ณัฐชาชูมัคเคอร์ชื่อเล่นนนนี่เกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2542 ลูกครึ่งไทยเยอรมัน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ นนนี่ได้เริ่มต้นในเส้นทางวงการบันเทิงในวัย 13 ปีจากเวทีการประกวดยังโมเดล พร้อมทั้งคว้ารางวัลอันดับหนึ่งมาครองหลังจากนั้นจึงได้รับโอกาสได้มีผลงานในวงการมากขึ้นเรื่อยๆ โดยผลงานที่เธอได้ฝากฝีไม้ลายมือไว้มีมากมาย ทั้งภาพยนตร์ละครซีรีส์มากมายอาทิ Gossip Girl หัวใจและไกปืน เจ้าสาวของอานนท์ แม่ของแผ่นดินตอนร้อยป่าไว้ด้วยรัก Club Friday The Series ตอน Broken Anniversary เจนนี่กลางวันครับ กลางคืนค่ะ ร่านดอกงิ้ว เรือนชฎานางและมอนซ่อนผี นอกจากผลงานการแสดงกับการเป็นนางเอกประจำช่อง 8 แล้ว เธอยังเคยออกซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองอย่างเพลง ชอบก่อนได้เปรียบ Love Score ที่กวาดยอดวิวไปถึง 8.6 ล้านวิวใน YouTube อีกทั้งนนนี่ยังมีธุรกิจเสื้อผ้าของตัวเองอย่างแบรนด์ DONONTA และทำธุรกิจไฟเบอร์ดีท็อกควบคู่กันไปด้วย สำหรับใครที่อยากติดตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าสาวดีกรีนางเอกคนสวย รวมทั้งผลงานต่างๆของสาวนนนี่ สามารถเข้าไปติดตามได้ทางอินสตาแกรมนาตาเยกา